มาครับเพื่อนๆมาไต่แรงกันใน EP ที่ 10 นะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ในกระดานแรกเราขึ้นก่อนนะครับผมย่อนะครับขยับเป็น 5 แต้มฝั่งนั้นขึ้นมาสูงเลยนะครับแล้วก็ลงมุมไปแล้วครับ1ตัวผมขยับยกขึ้นนะครับพร้อมกับแทรกลงมุมด้านขวานะครับดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนต่อไปนะครับเพื่อนๆเขาขยับ1มา6อย่างนี้นะครับ ยก31 27ขึ้นไปนะครับ เขาขยับเข้ามาเป็นทรงปุ้มนะครับผมยก21 17แทรกเข้าไปบังคับต่อนะครับแตนกับพึ่งเราไม่บังคับนะครับ <laughs> เขาต่อขึ้นมาครับทีนี้เราก็ต่อกัดหางขยับไปตากดนะครับบีบให้เขาเดินได้น้อยตัวลงไปอีกนะครับเขาขยับลงแทรกกินเราก็ขยับหลบซะก่อนนะครับ เขาขยับลงเราก็ต่อขึ้นไปเลยครับเตรียมตัวเข้าสู่ฮอตนะครับทางโล่งถ้ามองแบบผิวเผินก็ต่างคนต่างเข้าฮอตนะครับ ของเราจะฟรีอีกซะด้วยนะครับเบอร์11ถ้ามองผ่านๆนะครับแต่ที่จริงแล้วนี่คือกับดักครับผม <laughs> มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนทีนี้นะครับเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนนะครับเขาขยับ3มา7เราปล่อยให้กินเลยนะครับแล้วก็ดึงฮอตไปตามมุมเตรียมตัวต่อฮอตออกจะเส้นยังไงตัวไหนก็ช่วยฮอตไม่ได้นะครับในจังหวะนี้เขาเลยตัดสินใจยอมแพ้ไปนะครับในกระดานแรกมาต่อกันในกระดานที่2เลยครับเพื่อนๆกระดานที่2ฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับขยับขึ้นมาไวเลยนะครับเราก็ตั้งหลักตั้งฐานเราซะก่อนนะครับ เขาขยับมาเราก็สยายปีกไปด้านมุมด้านขวานะครับลงมาแล้วก็สยายปีกไปด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ไปซ้ายไปขวานะครับเข้าตำแหน่ง ขยับ3 1 27เราก็ยกนี่ครับ6ไป9นะครับพอเขาขยับขึ้นคู่เป็นกันไกลเราก็ทิ้งร่มกด3เพื่อเดโมคอมขึ้นไปเลยนะครับไม่รู้ว่าปลายกระดานจะเป็นยังไงครับกินเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ขอให้ได้กิน3 <laughs> เขาก็ต่อฮอตออกทันทีนะครับ เราก็ขึ้นไปกักไว้ครับไม่ให้เขาดันลงมานะครับยกขึ้นไปกันไว้ปลายกระดานนี่สำคัญนะครับดูให้ดีๆนะครับตอนนี้ผมยังไม่แทรกกินนะครับขยับ1ไป5ซะก่อนนะครับ มาดูเขาจะเดินตัวไหนทีนี้ เขาขยับท้ายขึ้นมาเราก็แทรกขึ้นไปเลย เราน่าจะสูงกว่าเขาได้ไวกว่าอยู่นะครับ เข้ากินเราก็หลบนะครับ เราเร็วกว่า1จังหวะนะครับแต่เข้ากินไม่ได้นะครับกลัวจะเสียฮอตเลยขยับเบี้ยขึ้นซะก่อนนะครับรอจังหวะขยับขึ้นไปเอาฮอต2ว่าอย่างนั้นนะครับเขาได้ทีนะครับ ไล่กดบังคับเราเข้าฮอตนะครับถ้าเราเข้าตา30จังหวะนี้แพ้เลยนะครับฉะนั้นแล้วรู้ว่าแพ้ก็ไม่เข้านะครับไปเข้าอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> มาดูครับว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนนะครับเป็นความในจังหวะนี้นะครับ เขาขยับ26 23แล้วก็เตรียมตัวจะเข้าฮอตไปอีก1ตัวนะครับ ลุมกันเข้าฮอตว่าอย่างนั้น เขาขยับอย่างนี้แล้วก็เข้าทันทีครับแล้วแต่นะครับว่าท่านจะเดินไปไหนทีนี้ <laughs> ในแต้มนี้เขาคิดอยู่นานพอดูนะครับใครก็คิดนานเหมือนกันแหละครับนะครับในแต้มนี้นะให้เวลาเขาหน่อย ไปพักใหญ่เลยนะครับตัดสินใจเดินฮอตมาตา21นะครับเราก็กินนะครับ2ตัว เหลือ 3-2 ได้เปรียบทันทีนะครับปลายกระดานนี้กลับมายาก นะครับถ้าเราไม่พลาดเอง ขยับจังหวะนี้เข้ากินก็ไม่ได้นะครับก็ต้องหลบๆเลี่ยงๆไปซะก่อนนะครับนี่เนี่ยขยับมาทางนี้ครับไม่งั้นจะโดนต่อฮอตอีก ทีนี้เราโยกทีนี้นะครับต้องขยับฮอตหนีเราบ้างนะครับ ไปเตรียมตัวต่อฮอตออกเลยนะครับขยับโยกเราก็เข้าฮอตไปอีกตัวนึงแล้วกัน เข้าตา30ครับล็อกฮอตไว้เลยนะครับ พร้อมจัดการต่อออกทันทีเกมจบตรงนี้เลยนะครับไปต่ออีกกับ1ท่านนะครับอีก2กระดานนะครับท่านละ2กระดานทั้งหมดมี3แมตช์นะครับ3ท่านท่านละ2กระดานอย่างที่ว่านะครับฝั่งนั้นเดินก่อนขยับมาค้ำสูงแล้วก็เสียบขึ้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมจะเล่นสามเหลี่ยมมุมคู่สู้มาตรฐานนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฝั่งนั้นกดอะไรไม่รู้ก็จิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจักนะครับโอ้โห <laughs> มีหลายรูปแบบนะครับผมขยับขึ้นนะครับเตรียมต่อแต่เขาขึ้นเป็นภูเก็ตผมเลยไม่ต่อนะครับขยับเสียบขึ้นไปนะครับ เขาขยับลงจังหวะนี้ค่อยต่อนะครับ ต่อขึ้นไปเลยนะครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับเขาขยับเสียบเข้ามานะครับเราก็คนละตัวเลยครับแทรกมากินอย่างนี้แลกกันไปคนละตัวเขาก็ต้องซอยเท้าจิ๊กจักจิ๊กจักครับค่อยขยับขึ้นไปนะครับเราก็ขึ้นมุมไปนะครับจังหวะนี้ ต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้ครับถ้าเขาเดิน30 26ขึ้นมาติดล่มเรานะครับซึ่งเขารู้นะครับซอยเท้าเสร็จค่อยเดิน32 27ตามฉบับของเขาวันนี้เขาตัดสินใจเส้นนะครับ แล้วค่อยเดิน19ลงมา15เราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับ เขาขยับอย่างนี้ผมไปเข้าตามมุม29แล้วกันนะครับ มาดู ขยับอย่างนี้ตัดสินใจเปลี่ยนใจแล้วครับไม่เข้านะฮะ <laughs> เข้าตา30ก็ได้นะครับตอนนั้นก็ซอยเท้าใหญ่เลยครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็เข้ากินซะเลยนะครับเขาหาหมั่นไส้ซอยเท้าบ่อย เขาส่งให้เบอร์12เรากินนะครับกินขึ้นไปเขาก็กดกินครับ เราส่งให้ เบอร์27กินนะครับ ค่อยมากดกินคืนทีหลัง กินตรงนี้เราก็ได้เปรียบ1ตัวนะครับ3-2ดูครับว่าเขาจะมีฤทธิ์มีเดชทำอะไรเราได้ไหมเขากดอย่างนั้นแล้วก็ขยับตัวที่เดินได้ครับ จับกินอย่างวันนี้ปล่อยให้กินไปเลยนะครับแล้วค่อยเดินขึ้นไปเข้าฮอตนี่เนี่ยขึ้นไปนะครับเขาเลยตัดสินใจยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับในกระดานแรกเป็นของเรามาต่อกันในกระดานที่2เลยครับเพื่อนๆกระดานที่2เราเดินก่อนบ้างครับขยับขึ้นค้ำสูงทันที เขาขยับเข้ามาครับค่อยกระดับกระดับเข้ามานะครับเราก็ยกขึ้นไปครับ ตั้งรูปตั้งฐานตั้งทรงของเรานะครับ ตัดสินใจเล่นมาตรฐานนะครับเขาแทรกเข้ามาเป็นสามเหลี่ยม จังหวะนี้ขึ้นไปเลยครับ เขาขยับ7มา10เราต่อเลยนะครับขึ้นมุมไปเลยต่อไปอยู่ในมุมนู่นเลยนะครับ เขาไปนั่งจำศีลภาวนาสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนครับเพื่อนๆจะ2มา6หรือ2ไป7นะครับเดาผิดนะครับยก9ไป3เราขึ้น31 27เป็นทรงภู7แล้วก็ขยับขึ้นไปครับ เขา3มา7จังหวะนี้นะครับ ผมก็เลยยกขึ้นไปเลยนะครับ24 19เราก็เริ่มได้กลิ่นอายแห่งความได้เปรียบแล้วนะครับ มาดูครับจังหวะนี้เขาจะต่อหรือว่าจะเดินตัวไหนนะครับ ต่อ10มา14แล้วก็จะแทรกกินขึ้นไปเลยนะครับแทรกอุตลุดนะครับ แทรกเละแทรกแหลกแทรกลานว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนเป็นฝั่งหงายจะเดินตัวไหนครับ จังหวะนี้จะต่อไหมนะครับ คิดอยู่นานครับก่อนเดิน5มา9เราก็เส้น1จังหวะ นะครับ กินแล้วพี่จังหวะนี้ไม่ต้องคิดแล้วนาทีนี้นาทีกินนะครับแล้วก็กด2โซเดียมคอมขึ้นไปเลยนะครับ <laughs> ทีนี้จังหวะนี้คิดเลยครับทีนี้ คิดอยู่พักใหญ่นะครับ ก่อนตัดสินใจยอมแพ้ไปครับ ไปต่อกันในกระดานที่5ที่6ครับกับอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้ เราเริ่มต้นด้วยการเดินหลังนะครับ ในกระดานนี้ จะเป็นการขึ้นสามเรียงมุมคู่สู้มาตรฐานอีกหนึ่งกระดานนะครับ จาก EP ที่แล้วเราก็เดินสามเรียงมุมคู่นะครับ สู้กับมาตรฐาน ในจังหวะนี้เขาขึ้นเป็นมาตรฐานส่งภูเก็ตนะครับ ผมยก10ไป14นะครับ เตรียมต่อนะครับ เขาขยับ27 24อย่างนี้หักต่อตัดข้างขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับขึ้นไปค้ำมาเลย เขาแทรกกินแล้วก็คนละตัวแล้วกันนะครับ เขาขยับลงมุมแล้วก็ยกขึ้นกันไว้ก่อนนะครับหนึ่งจังหวะเซียนใน EP ที่แล้วเนี่ยครับเขาไม่กล้าเดิน 30 26 นะครับ เดิน 32 27 แต่ก็แพ้ มาดูครับท่านนี้จะว่ายังไงนะครับ ขยับ 30 26 อย่างนี้ก็ปฏิบัติการทิ้งล่ม กด2สวัสดีคอมขึ้นไปเลยนะครับ นี่แน่ <laughs> มาดูครับว่าจะขยับตัวไหนครับทีนี้ล็อกไป1แล้วครับ เรากดกินเลยนะครับ นี่เขากดกินตา 26 นะครับ อย่าเข้าไปกินตา 27 นะครับม่องเท่งเลยนะเขาจะเข้าฮอตเราก็ไหลเบี้ยเราขึ้นไปครับ ขยับหลบนะครับ จังหวะนี้ก็สำคัญนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราขยับ 19 24 นี่มีสิทธิ์เสมอในเกมสูงมากนะครับ ต้องขยับมาตา 6 นี่ก่อนครับ มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหน เขามาปิดอย่างนี้เราดึงตา 2 1 จังหวะ นะครับ ถ้าไปตา 31 เราจะเข้าต่อนะครับ เขาขยับหลบอย่างนี้เราก็เข้าฮอตไปเลยนะครับ เตรียมต่อฮอตออกนะครับ หลบอย่างนี้นะครับ นี่กดกินซะเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวต่อฮอตนะครับ ขยับไปไหนก็ไม่รอดครับ ขยับมากินอย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยนะครับ กระดานแรกเป็นของเราไปนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ไปต่อกันในกระดานที่2เลยนะครับเพื่อนๆ เราเดินก่อนขึ้นค้ำสูงไว้เลยนะครับ เขาขยับลงเหมือนจะเป็นกองโจรนะครับ แต่ชะงักไว้ก่อนนะครับ เราไม่เข้าขวางแล้วกันนะครับ ให้เขาเล่น เขาขยับอย่างนี้ครับ เหมือนจะเป็นกองโจรอาจารย์สืบหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆว่าไง มาดูกันครับในกระดานนี้ เขาขยับอย่างนี้ก็ใช่แล้วครับ กองโจรอาจารย์สืบนั่นแหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะอึดอัดอึดอัดหน่อยนะครับ หมากมันไม่ได้ต่อกันออกนะครับ ในกระดานนี้ ผมก็ตัดสินใจยกขึ้นมุมด้านซ้ายไปครับ1แล้วก็ ยก 3 2 28 ไปในจังหวะนี้นะครับ เขาขยับ6มา9นะครับ ผมขยับ27 24 บังคับให้เข้ากินนะครับ ถ้าไม่เข้ากินเราก็จะเข้านั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็ปิดเขานะครับ <laughs> เขาขยับอย่างนี้เราก็เส้นซะก่อนนะครับ1ที แล้วค่อยต่อ2ขึ้นฮอตละกันนะครับ จังหวะต่อไปนี้สำคัญนะครับ เขารีบนะครับ ก็เลยโดนเลยนะครับ โดน2เปล่าๆเลยนะครับลอยๆเลย นี่ครับผลการรีบไม่ดูนะครับ ทีนี้เราเข้าฮอตก็ยังไม่ได้นะครับ เบอร์6นะครับ เข้าไม่ได้ ต้องเอาเบอร์5เข้านะครับ ถ้าเบอร์6ไปก็เรียบร้อยนะครับต่อออกไม่ใช่อะไรหรอกครับ หมากเราก็ลอยด้วยนะครับ เข้ากินเราไม่ได้นะครับเพราะจะโดนกินเขาขยับอย่างนี้ทีนี้นะครับ ฮอตเราออกไม่ได้นะครับต้องขยับเบี้ยขึ้นนะครับมาดูครับว่าเขาจะทำอะไรเราได้หรือเปล่านะครับ จะทำอะไรเราได้ไหมฮอตมาจับอย่างนี้นะครับเราขยับฮอต1มา5ได้แล้วนะครับแต่ยังนะครับมาดูครับว่าเขาจะทำยังไงกับเรา ขยับจับกิน2นะครับ เราไม่ให้กินแล้วกันนะครับหลบซะก่อนหลบได้อยู่นะครับมาจับตา19อย่างนี้จะหลอกกิน3เรานะครับ ร้ายกาจจริงๆถ้าเราเข้าฮอตไปนะครับเราก็ไม่เข้านะครับดึงฮอตมาตา5ซะก่อนนะครับขยับ1ที อย่างนี้ก็ยังมี3อยู่นะครับนี่จะกิน3เรานะครับ เรื่องอะไรนะครับเราไม่ให้กินแฮ่หลบซะก่อนแล้วกัน1ทีนะ มาดูครับจะทำยังไงทีนี้เป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้นะครับถ้าเป็นฝั่งไงนะครับ เขาคิดอยู่พักใหญ่เลยแล้วครับ ก่อนจะขยับ10มา14นี่ครับถ้าเราฮอตกินเขาจะกิน2นะครับแล้วก็เอาเบี้ยกินครับ3-7หรือเปล่าไม่3-7ขยับอย่างนี้แล้วก็ยอมแพ้เฉยเลยนะครับเจอกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ